ประมาณมาของประมาณมาวางงบตรงไหนงบราชการนี่ว่าเขาเรียกว่างบยิงโนนแดงเต็งต่ำวางตรงนี้เลยนะครับท่านประธานครับ นี่แหละเราต้องดูแลให้ชัดเจนดูแลสองหมู่เพราะพื้นที่อันตรายพื้นที่สีแดงเราต้องดูแลของพื้นที่เราก่อนเพื่อนหลังจากนั้นเราจะไปดูแลตรงไหนครับโดยเฉพาะหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เขาเรียกว่าหมู่พลักหมู่พลักนี่มีการบูรณาการสามหมู่รวมกันจัดแจงเอางบมาดูแลตรงนี้หรือบางท่านไม่เห็นด้วยก็อาจจะดูแลในงบประมาณที่มาปลูกฝังเยาวชนให้ชนะยาเสพติดยังไงเอาทุนมาลงในหมู่ห้าหมู่หกอาจจะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่สูงนะครับอันนี้ท่านอาจจะเห็นตรงนี้หมู่ห้าหมู่หก ครับฮะ สูงสูง ทุนนะ งบประมาณครับ ขอไปขอถอนคำว่าขอถอนคำว่าทุนครับท่านประธานขอเป็นงบประมาณนะ มาดูแลงบประมาณมาดูแลหมู่ห้าหมู่หกเพื่อที่จะจัดการต่อต้านเอาชนะยาเสพติดท่านต้องลงทุนมาเพื่อที่ให้อาชีพให้การงานของลูกบ้านในชุมชนได้มีงานทำวางงบประมาณอย่างนี้หมู่ห้าหมู่หกนะ แต่กรรมการในหมู่บ้านไม่เห็นด้วยทำไมต้องดูแลทีละสองหมู่ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็สามารถยกมือคัดค้านแล้วขอยักงบประมาณ โยกย้ายงบประมาณจากหมู่ห้ากับหมู่หกเอามาไว้หมู่หกเดียวท่านก็ทำได้นะแต่ถ้าเกิดหมู่ห้ามาขาดทุนมากเลยนะครับท่านประธานที่เคารพครับ แล้วหกต่ำนี่คืองบประมาณที่จะรอดูบูรณาการต่อไปห้าต่ำนี่เป็นงบลับครับท่านประธานครับ และงบประมาณจะมาดูแลเรามีกรรมการสามท่านที่จะอนุมัติงบประมาณกลางที่จะมาดูแลสัดส่วนตรงนี้ กรรมการเป็นคนกลางเป็นสามท่านด้วยกันนะครับ กรรมการอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับท่านประธาน
เอ๊ะกรรมการใส่หมวกด้วยเหรอฮะ
ครับผมกรรมการฮะ กรรมการไม่ใช่คนกลางกรรมการเป็นคนอีสานเพราะมีกระติกข้าวเหนียวด้วยครับผม กรรมการอยู่ในนี้แล้วทีนี้เราจะเอางบไปลงบูรณาการไปดูแลหมู่ไหนก่อนเราก็สามารถที่จะ ปลุกกรรมการให้ตื่นก่อนเพราะตอนนี้กรรมการยังหลับอยู่นะเราต้องปลุกเขารู้ตัวเราจะรู้ว่าเราจะลงบูรณาการหมู่ไหนก่อนก็เขย่ากรรมการเบาๆเพียงเล็กน้อยครับท่านครับ ผมเขย่ากรรมการให้ตื่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากจะทราบว่าหมู่ไหนที่จะได้ดูงบประมาณนี้ได้ก่อนเพื่อนท่านก็สามารถที่จะลินครับ เพื่อที่จะให้ไหลมารวมกันจะได้ดูกันง่ายๆว่างบไหน พอลินเสร็จแล้วเราต้องให้คนมาเปิดดูงบประมาณ เมื่อลินเสร็จแล้วขอคนมาเปิดดูงบประมาณ กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอโนนแดงครับท่านประภัสพงษ์พามณีลินเปิดดูให้ผมหน่อยครับ โอ้โหเต็มเลยอย่างเงี้ยงบต่ำออกไปเลยครับดูแลหมู่ต่ำก่อนได้เลยนะ
ท่านไม่เปิดนะฮะ
เอาไหม
ท่านจะตำรวจมาจับผมครับ
อะไรฮะ
ท่านจะตำรวจมาจับพี่
ใครใคร ไม่ใครใครถามมึงใคร ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
นี่เป็นการบูรณาการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดและความสมานฉันท์ความปรองดองแห่งชาติเรามาให้แผนที่คร่าวๆแผนผังการอภิปรายคร่าวๆแค่นี้เพื่อที่ทำความเข้าใจได้ทำงานอย่างเพลิดเพลินความสมานปรองดองความสมานฉันท์ต้องเกิดขึ้นในชุมชนครับท่านประธานครับแต่เราไม่เล่นการพนันไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นี่คือเป็นการบูรณาการคร่าวๆเป็นสาธิตยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการครับ
นะ ครับผมท่านราชเขตมีอะไรครับ
ขอบ
ท่านประธานครับเพื่อความเป็นธรรมครับเพื่อการ ขยายพลังแผ่นดินให้มีมูลค่ามากขึ้นผมขออนุญาตยืมไปใช้ได้ไหมครับ
มันงบประมาณมันแพงครับยืมไม่ได้ครับผม อ่าของรัฐบวมอย่างเดียวนะของฝ่ายแค้นเราไม่ได้นะครับอันนี้งบของของขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะท่านรัฐมนตรีช่วยครับที่อนุญาตให้เรามาแจกแจงเรื่องงบประมาณตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ